ท่านสื่อมวลชนทุกคนด้วยรวมไปถึงน้องโฟร์อีฟด้วยนะครับแอดสวัสดีครับรวมไปถึงน้องอาแฟนคลับอยู่ไหนอะแอดลาสอยู่ไหนส่งเสียง ลาไซดอนอยู่นี่ด้วยนะครับและผู้บริหารทุกท่านสวัสดีนะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับการเปิดตัวเป็นทางการและก็รอบสื่อมวลชนของ Leio โคตรแย้ยักษ์ในค่ำคืนนี้คือหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าทำไมต้องเป็นแย้ยักษ์
พี่อะไม่กลัวบ้างเหรอไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยเจ้าที่แรงนะพี่
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่สนใจเข้าร่วม Challenge คืนความชุ่มชื้นให้ทุ่งตะวันแยงค่ะ เราจะมอบเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท ให้กับทีมที่หาน้ำบาดาลเจอทีมแรกทีมเดียวเท่านั้น
นี่มันแผนที่ตาน้ำของปู่วุฒินี่
มึงเคยมาป่ะวะโย
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
ดินตรงเนี้ยแม่งชื้นกว่าตรงอื่นว่ะ
แสดงว่าอีหลังกำแพงเนี่ยมันมีเงินล้านอยู่เหรอวะพี่
เหมือนเห็นอะไรแวบๆว่า คงจะเป็นค้างคาวมั้ง
ผมเคยดูหนังฝรั่งอยู่บนที่สูงปลอดภัยครับ
โอ้โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ มีสัญญาณจะเรียกทหารมาปอมแม่งเลยไอ้เหี้ย
ให้กับ Leio ด้วยนะครับผม เนรมิตหนังฟิล์มนะครับรวมไปถึง Fat Cat Studio ด้วยพิชยา รวมไปถึงทีมผู้กำกับของเรานะครับพี่เต้ยชเลนและพี่แป๊ะชิดพล และทีมนักแสดงของเรานะครับคุณฟาง คุณจีน่าคุณปาล์มและพี่เทพพงเทพ มาเลยจ้ามาเลยมาเลย ทุกคนทางด้านล่างครับปรบมือดังให้กับทีมนักแสดงของ Leio โคตรแย้ยักษ์ Leio โคตรแย้ยักษ์ คุณทอย
ใช่
ยินดีสู่เวทีด้วยนะครับผม
อืม
ต้องถามทั้งคู่ก่อนนะครับนี่คือคำถามแรกที่เวลาทุกคนที่เนี่ยเห็นต้องมีโคตรแย้ยักษ์เชิญพี่ครับ
ครับก็โปรเจกต์เนี่ยครับมันเป็น เป้าหมายของ เรา Fat Cat Studio แล้วก็ค่ายหนังนิมิตหลายฟิล์มครับอยากจะทำภาพยนตร์ไทยให้สู่ระดับสากล
อืม
ก็เลย คิดหนังสัตว์ประหลาดที่คิดว่า
อืม
เราเลือกตัวแย้เนี่ย ถ้าคนไทยรู้จักกันอย่างดีใช่ไหมครับว่าแย้คืออะไร
ใช่
อ่าก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยธรรมดาแต่สำหรับ คนต่างประเทศที่ไม่รู้จักแย้เนี่ยเขาอาจจะว้าวและในทางกลับกันนะครับ ด้วย เทคนิค ซี จี แล้วก็การเล่าเรื่อง
ครับ
ลักษณะของ monster ไทย เราก็ออกแบบแย้เนี่ยให้ดุขึ้นโหดขึ้นจนเป็น Leio โคตรแย้ยักษ์ครับซึ่ง
แล้ว
อ่า แบ่งยังไงครับก็คือส่วนตัวผมอ่ะอ่าอย่างโปรเจกต์เนี้ยมันมีผู้กำกับกันสองคนใช่ไหมครับส่วนผมอาจจะดู จริงๆช่วยกันดูครับภาพรวมทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่หลักๆผมจะดูพวกการถ่ายทำเส้นเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ส่วนพี่เต้ยเนี่ยก็จะดูใน part ของอ่า ซี จี ใช่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าพี่เต้ยเขาจะแบบเชี่ยวชาญ
คือคุณแป๊ะจะมองสถาน
ก็คือสานฝันให้ทั้งสองคนทำให้ได้ครับผม
ยังไงครับ
ก็คือทุกอย่างที่เขาคิดมามันก็ต้องประกอบกับงบประมาณที่เรามีด้วยแหละครับผม
อ๋อคุณคือคนคุมเงินโอเคขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ฝันของเขาทุกอย่างก็คือ ผมก็ต้องตอบโจทย์เขาให้ได้ด้วยครับ
สุดยอดมากคุณได้พี่แป๊ะครับถามหน่อยได้ไหมว่าโอเคเราได้ character แล้วว่าจากแย้เราจะเป็นโคตรแย้ยักษ์ให้คนไทยด้วยหลายคนต่างชาติได้รู้จักพอๆกับสัตว์ประหลาดต่างๆในประเทศอื่นๆด้วยอันนี้ผมรู้อืมอืม
นางเอกก่อนอะไรเงี้ยพอผมอ่าน character ของอ่าก้าวในเรื่องนะครับเป็นเป็นพระเอกในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก้าวมันมี
อืม อืม
character เป็นนักร้องอ่าผู้นำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นหนัง ซี จี อย่างเงี้ยผมก็เลยนึกถึงแบบพี่ก๊อฟอะไรเงี้ยเพราะพี่ก๊อฟก็มาทางแบบอ่าทำ ซี จี อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ครับใช่
อืม
อ่า
แล้วคุณฟางล่ะ
ของ อ่า พี่ฟางนะครับคือ <laughs> ก็คือแบบว่าเขาเป็นแบบว่าดูใน character ของอ่าตัวละครในหนังนะครับอ่าฝนเนี่ยเป็นแบบอ่าอ่าอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบดูฉลาดฉลาดอะไรเงี้ยครับแล้วผมเห็นว่าเอ่อ character ของฝนเนี่ยมันดูน่ารักอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่าเห็นพี่ฟางอะไรเงี้ยอ่ามันเป็นแบบ character เดียวกัน
เดี๋ยวนะถ้าบอกว่าคุณฟ้า
อ่าเรื่อง Leio นะครับ ยากครับ เพราะว่าเราทำด้วย passion อยากจะทำให้เหมือนหนังไทยเนี่ยสามารถ go inter ได้
อืม
งั้นเทคนิคที่อ่าเราสะสั่งสมมาเนี่ยกับทีมงานกว่า ห้าสิบ ชีวิตที่อยู่เบื้องหลังในการทำนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับต้องพยายามสร้างสรรค์ซีนอะไรที่มันแบบว้าวๆแล้วก็ ทำให้คนไทยเนี่ยเข้าไปดูแล้วรู้สึกแบบแตกต่าง
อืม จีนะ
ครับก็ จริงๆในในเรื่องนี้ตอนปล่อย teaser คนจะรู้จะทักว่าโหปล่อย ซี จี มาเยอะ
อืม
น่าจะทั้งหมดในเรื่องแล้วแต่จริงๆหนังเรื่องนี้ ซี จี เยอะมาก แล้วก็ซีนเจ๋งๆเนี่ยมีตลอดทั้งเรื่องแต่ว่าซีนที่อยากให้เข้าไปดูนะครับ
อืม
แล้วเป็นเทคนิคที่ใหม่ ค่อนข้างใหม่และถ่ายทำยากก็คือซีนต่อสู้แย้ในถ้ำระหว่างพี่ก๊อฟกับพี่ฟางที่บู๊แหลก พี่ฟางแบบเล่น แย้โนเลย
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวคุยพี่ฟังสักครู่หนึ่งในฐานะของโปรดิวเซอร์ เรามองได้ว่ามีช็อตไหนที่มันไปสู่สายตาชาวต่างประเทศ
ครับก็ อยากให้ หนังสัตว์ประหลาดไทยเรื่องนี้ครับ ไปเหมือนกับ สามารถขายในตลาดทั่วเอเชียหรือยุโรปได้ แต่ว่า ด้วยความคาดหวังผมเนี่ย สิ่งที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็คือกระแสตอบรับในไทย แล้วก็ถ้า เอาให้เป็นส่วนตัวนะครับก็คืออยาก อยากให้ไปสู่ร้อยล้าน เป็นหนังสัตว์ประหลาดไทยเรื่องแรกที่สามารถทะลุทำรายได้ร้อยล้านและอีกอย่างนึงก็คืออยากให้คนที่ไปดูครับ
อืม อืม
ออกมาจากโรงแล้วยิ้ม อย่างมีความสุขสนุกกับ
อืม
สิ่งที่เราตั้งใจทำ
ครับผม อะไร
อ่าตัวแย้ของเราครับอ่า ใช่ครับตัวหนัง Leio ของเราใช่อ่าไป
ครับ
อ่าประสบความสำเร็จอ่าอยากให้คน ชอบอ่าชอบกับมันอินกับมันปล่อยสนุกไปกับมันใช่ครับอ่าก็อยากให้ทุกคน
อืม
สนุกกับอ่ากับหนังเรื่องนี้
คืนนี้คุณสนุกแน่ๆกับ Leio โคตรแย้ยักษ์นะ ติดแล้ว
ออกแล้วดีใจมาก อ๋อ ได้พูดแล้ว ครับผมก็ กอล์ฟเองเล่นเป็นก้าวครับในในเรื่องก้าวจะเป็นนักร้อง มีความแบบเป็นแรปเปอร์ร้องเพลงแนวฮิปฮอปป๊อปอะไรเงี้ยครับก็เอ่อ character คือ เหมือนจะเป็นคนที่โดนผู้จัดการกลั่นแกล้งแล้วก็เลยทำให้เหมือนชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกลับไปพักใจที่ที่บ้านเกิดแล้วก็เลยไปเหมือนจะไปทำกิจกรรมเพื่อชิงเงินรางวัลแล้วก็ดันไปเจอตัวแย้ยักษ์ที่นี่ครับ
อืม อืม
ให้จับตามองเขาวิ่งหนีแย้เก่งมากเลยนะ
<laughs>
สำหรับเรื่องนี้นะคะฟังรับบทเป็นฝนค่ะ ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ที่เราเหมือนจัดแคมเปญว่าใครหาน้ำบาดาลเจอในภาคอีสานที่เนี้ย เราจะให้เงินหนึ่งล้านบาท คือในเรื่องคือสวยและรวยมาก
อืม
ในเรื่องคือแบบเปย์สุดๆ ก็ทำให้ทุกคนแบบมา
ว้าว
มามารวมกัน แล้วก็ไปขุดเจาะน้ำบาดาลจนไปเจอแย้ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะจีน่าค่ะ ก็จีน่ารับบทเป็นเจนค่ะ ก็เจนเป็นสาวน้อยที่มีความฝันอยากจะเป็นแรปเปอร์ เราก็เลยได้ไปลองทำเพลงแล้วก็ลองไปอยู่กับพี่ก้าวค่ะ ซึ่งพี่ก้าวในเรื่องก็คือเป็นแรปเปอร์ที่เราชื่นชอบมากๆ
อืม
ก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับไปช่วยเขาที่ภาคอีสานด้วยก็ขุดเจาะน้ำบาดาลก็เลยเจอกับทุกคนในเรื่อง
อ๋อ โอเคขอบคุณครับปาล์ม
ตามรับบทเป็นโยนะฮะในเรื่องก็ character ก็เป็นตัวเองเลยกวนๆเฮลๆอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆเนี่ยผมเนี่ยเออเป็นญาติกับก๊อฟในเรื่องครับ และทีนี้คือเหมือนประมาณว่าอย่างที่บอกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์จากแกวเกี่ยวกับการขุดเจาะน้ำบาดาลเนาะฟางแล้วเหมือนประมาณว่าผมเนี่ยพอมีวิชาในการช่วยขุดเจาะ
อืม
อ่าก๊อฟก็เลยมาขอความช่วยเหลือเราก็เลยได้ร่วมผจญภัยด้วยกัน แล้วก็ไปเจอโคตรแย้ยักษ์ครับ
อ่า พี่เทพล่ะ เฮ้ยเปิดไมค์พี่เทพอย่าแกล้งเขาไม่ไม่แกล้งเขา
ฮัลโหล ผมรับบทเสี่ยหมีครับ มีเสี่ยหมีที่ไหนมีสาวๆที่นั่นครับ
ครับผม
มาจีบนางเอกครับ
ครับ
ครับ
เอาแค่นี้เหรอพี่
เอ้ยนี่แหละ แล้วก็สร้างความเฮฮาให้ทั้งเรื่องรับรอง
หน้าที่ของพี่ทั้งเรื่องคือผมเป็นเสี่ยหมีและมีผู้หญิง
อ่า อ่าแล้วแล้วผมก็มาจีบหญิง
ผมไม่มี พี่พี่ขอโทษ
คือเราเป็นคนกลัวแมงสาบใช่ป่ะแล้วเวลาเราเห็นเราจะแบบแบบกลัวมากเพราะเราเคยเหมือนตอนเด็กๆเคยโดนยัดใส่หัวมาว่ามันจะมีแบบเชื้อโรคมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบพอเราเรานึกถึงแย้เราคิดถึงแมลงสาบเนี่ยโผล่ขึ้นมาเฮ้ยมึงตายแน่เลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยของพี่กลัวแมงสาบรู้แล้ววันนี้ นี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมอ้าวงั้นถามสามคนก่อน คือกอล์ฟเนี่ยเราเคยดูนี้ถ้าสู้กันจริงๆโดยไม่มีการยอมใครชนะ
สามคนไหนคะ
แกเนี่ยแกสามเนี่ยสามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยใครชนะ
หนูชนะ
จริงเหรอ
เอ้ยทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นนะ
เออ
จีน่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาก็จะแบบเป็นพี่เขาเป็นสุภาพบุรุษทั้งคู่ไงเขาก็จะแบบไม่กล้าทำร้ายผู้หญิงทั้งคู่
มา
จริงที่หนูหายไปหนูไปเรียนไปศึกษาต่อมาค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่สหรัฐอเมริกา
ปรบมือดังๆให้จีน่าครับ เห็นไหมอย่างเงี้ย